ผมร้อยตำรวจเอกสุวัฒน์ ใจเส้นรอดรองสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรอำนวยการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเวลา แปดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างปฏิบัติหน้าที่มีผู้ต้องหาในควบคุม สาม คน อยู่ระหว่างการขยายผลเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
การตำรวจภูธรภาคแปดท่านผู้บัญชาการปปส ภาคแปด ผู้บังคับการ ตำรวจพังงา ผู้บังคับการปสสี่ปสสองท่านปปจังหวัด ยาเสพติดของกลางต่างๆแล้ว จะต้องทำการขยายผลทุกราย
ของจังหวัดชุมพรเป็นเป็นหลักน้ำเงินเป็นด่าน อันนี้เห็นว่าตำแหน่งจุดตรวจต่างๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่ของปปสแปดนะครับ ทั้งเจ็ดจังหวัดเนี่ย
ทองนะครับหัวหน้าด่านพละได้นำเรียนให้ที่ประชุมรับทราบในการดำเนิน
ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับกับผมพันตำรวจเอกชนินทร์ ณรงค์น้อยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านมาบอำมฤตทำหน้าที่หัวหน้าด่านตรวจบ้านพระขออนุญาตบรรยายสรุปเรื่องภารกิจและผลการปฏิบัติของด่านตรวจบ้านพระโดยสังเขปครับ ต่อเลยครับ ด่านตรวจบ้านพระเป็นด่านตรวจที่รับผิดชอบตรวจบุคคลและยานพาหนะตามเส้นทางสายหลักและ เพื่อตรวจค้นและจับกุมยาเสพติดอาวุธปืนและเกี่ยวกับการกระทำผิดต่างๆในพื้นที่ ลงชายแดนภาคใต้ต่อเลยครับ
ระวังตัวหลังนะ ก็เนื่องด้วยผมได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เป็นประธานคณะอนุกรรมการ ป้องกันปราบปราม ที่พักคอยยาเสพติดในพื้นที่ตอนในถึงตั้งแต่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลและการสกัดกั้นยาเสพติดไปสู่พื้นที่ภาคใต้นะครับ วันนี้ก็จึงได้มาตรวจเยี่ยมจุดตรวจของท่าแซะชุมพรแล้วก็บ้านพระ ร่วมกับทางท่านผู้อำนวยการปราบปรามยาเสพติดภาคแปด ท่านป้องกันจังหวัดของชุมพร ท่านรองผู้บัญชาการภาคแปดแล้วก็ผู้บังคับการชุมพรและผู้การปส และหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อมาดูความพร้อมของเจ้าที่ในการปฏิบัติซึ่งมีหลายฝ่ายร่วมกันนะครับทั้งตำรวจปกครองทหารนะครับและปปสนะครับทำงานร่วมกันในการสกัดกั้นยาเสพติดเพื่อไม่ให้สู่พื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง นะครับวันนี้ก็จึงได้มาติดตามการทำงานว่ามีความพร้อมมีปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องประการใดแล้วก็ทั้งนั้นก็ได้ให้เพิ่มจุดตรวจ ที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากเส้นทางหลัก ที่จะลงสู่พื้นที่ภาคใต้ให้จัดกำลังครอบคลุมในทุกพื้นที่นะครับเพื่อป้องกันการลำเลียงยาเสพติดไปสู่พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างครับ
คิดว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันสามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้มากน้อยแค่ไหนครับ
จำเป็นอย่างยิ่งครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยบนท้องถนนได้เราได้มียานพาหนะในขับขี่จำนวนมาก ถ้าเจ้าที่จะใช้ในการตรวจด้วย สายตาก็ดีด้วยการซักถามก็ดีด้วยอุปกรณ์เครื่องมือที่เรามีอยู่ปัจจุบันก็ดีเนี่ย จะใช้เวลานานจะทำให้ก่อเกิดปัญหาด้านการจราจรจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องหาเทคโนโลยี ที่สะดวกและรวดเร็วในการตรวจสอบรถต้องสงสัยรถที่คาดว่าจะมีของผิดกฎหมายเนี่ยให้ทันสมัยทันต่อสถานการณ์ก็จะทำให้การจราจรนั้นเบาบางลงแล้วก็สะดวกต่อทั้ง พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถถนนและก็เจ้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับในจังหวัดชุมพรเนี่ยประตูสู่ภาคใต้ท่านมีแบบแนวทางที่จะเพิ่มศักยภาพตรงนี้ยังไงบ้างครับในการสกัดกั้นครับ
ก็ถือว่าจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดของการสกัดกั้นเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นลักษณะแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวฮะถนนหลักก็มีแค่ เส้นเดียวและมีเส้นทาง เลี่ยงเส้นทางสำรองอีกหนึ่งเส้น นะครับมีเส้นทางกำหนดที่ไม่มากนัก ทำให้เราสามารถในการสกัดกั้นน่าจะง่ายและก็ดีที่สุดในในพื้นที่ที่จะลงสู่ภาคใต้ครับ
ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ